EP 2 8 บริษัทในเครือบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์
8 บริษัทในเครือบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับมีดังนี้นะครับ บริษัทดลใจนะครับจะให้บริการด้านสื่อมัลติมีเดียต่างๆนะครับทำภาพสื่อโฆษณาทำกราฟิกต่างๆนะครับ บริษัท 724Market นะครับก็จะให้บริการด้านประกันภัยออนไลน์นะครับสมาชิกที่มีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับก็สามารถเปิดเว็บไซต์กับทาง 724 ได้นะครับ Sk Plush นะครับก็จะให้บริการด้านการตรวจรถนะครับกรณีทำประกันชั้นหนึ่งนะครับก็จะใช้บริการของบริษัท Sk Plush ในการถ่ายรูปรถนะครับ บริษัท CTC Technology นะครับก็จะให้บริการด้านสินค้าของทางบริษัทนะครับสมาชิกที่ต้องการซื้อสินค้าของทางบริษัทก็สามารถแอดไลน์ @ศรีกรุงช็อปได้นะครับเพื่อทำการสั่งซื้อสินค้าของทางบริษัทนะครับ บริษัทศรีกรุงประกันชีวิตนะครับก็จะให้บริการด้านประกันชีวิตนะครับบริษัท Lucky ลิซซิ่ง นะครับก็จะให้บริการด้านสินเชื่อนะครับลูกค้าหรือสมาชิกที่ต้องการทำประกันเงินผ่อนก็สามารถใช้บริการของ Lucky Leasing ได้นะครับ Wecanfix นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ Wecanfix จะให้บริการค้นหาอู่ซ่อมในเครือของแต่ละบริษัทประกันภัยนะครับ ช่างเสือนะครับก็จะให้บริการด้านกล้องวงจรปิดต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น8บริษัทในเครือของบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ